ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Auto Canter ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์สมัยใหม่ ทั้งรถยนต์ทั่วไปรถยนต์ไฟฟ้ารวมไปถึงยานพาหนะทางทหารสุดล้ำสมัย หากคุณคือคนที่หลงใหลในเทคโนโลยียานยนต์หรือการทหาร คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเรือบรรทุกเครื่องบิน CV-18 Fujian ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจและก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกองทัพเรือจีนในยุคปัจจุบัน CV-18 Fujian หรือที่รู้จักในชื่อทางการว่า type-003 เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำล่าสุดที่ถูกพัฒนาโดยประเทศจีน มีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับเรือบรรทุกของมหาอำนาจทางทะเลอย่างสหรัฐอเมริกา โดยมีความยาวประมาณ สามร้อยสิบหก เมตร และระวางขับน้ำมากกว่า แปดหมื่น ตัน ซึ่งนับว่าเป็นเรือบรรทุกที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดเท่าที่จีนเคยสร้างมา โครงสร้างของเรือลำนี้ใช้เทคโนโลยีใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่ระบบส่งกำลังไฟฟ้าไปจนถึงการควบคุมการบินแบบอัตโนมัติ หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ CV-18 Fujian คือการใช้ระบบ EMALS หรือ Electromagnetic Aircraft Launch System ซึ่งเป็นระบบยิงเครื่องบินด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้า แทนที่ระบบไอน้ำแบบดั้งเดิมเทคโนโลยีนี้ช่วยให้การปล่อยเครื่องบินมีความเร็วสูงขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น และลดการสึกหรอของชิ้นส่วนอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งเพิ่มความสามารถในการส่งเครื่องบินหลายลำขึ้นสู่ท้องฟ้าในระยะเวลาที่สั้นกว่าเดิม นอกจากนั้น CV-18 Fujian ยังมีระบบเรดาร์แบบ AESA ที่สามารถจับเป้าหมายได้รอบทิศทาง ทั้งในระยะใกล้และไกลรวมถึงมีระบบต่อต้านขีปนาวุธที่สามารถตอบโต้การคุกคามจากอากาศหรือทะเลได้อย่างรวดเร็ว จุดยุทธศาสตร์ต่างๆบนดาดฟ้าและในตัวเรือได้รับการติดตั้งระบบอาวุธป้องกันตนเองทั้งแบบอัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัติ ภายในตัวเรือมีศูนย์บัญชาการการรบที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ห้องควบคุมการบินระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมที่พัฒนาเองโดยจีน และศูนย์วิเคราะห์ข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์ ทุกพื้นที่ถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้ในสถานการณ์ที่กดดันและเต็มไปด้วยความเสี่ยงสูง มีระบบไฟสำรองและระบบป้องกันทางไซเบอร์เพื่อให้สามารถควบคุมเรือได้แม้ในสถานการณ์วิกฤต ห้องเก็บเครื่องบินภายในตัวเรือสามารถรองรับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง เจ สิบห้า และ เจ สามสิบห้า รวมถึงโดรนลาดตระเวนเครื่องบินลำเลียงและเฮลิคอปเตอร์ทางทหารทำให้ CV-18 Fujian กลายเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถสนับสนุนภารกิจทั้งในเชิงรุกและรับได้อย่างหลากหลาย พร้อมเครื่องยกขนาดใหญ่ที่สามารถนำเครื่องบินจากโรงเก็บขึ้นสู่ดาดฟ้าได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งเรือลำนี้ยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับกองเรืออื่นๆผ่านระบบเครือข่ายรบแบบบูรณาการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการวางกำลังรบและการโจมตีแบบผสมผสาน ถือเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญของจีนในการสร้างกองทัพเรือที่มีศักยภาพระดับโลก ทั้งในด้านการป้องกันประเทศและการแสดงแสนยานุภาพในระดับสากล ในแง่ของงานออกแบบ CV สิบแปด Fujian ยังมีความเรียบหรูตามแบบฉบับของเรือรบรุ่นใหม่ พื้นที่ภายในแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจน วัสดุที่ใช้มีความทนทานสูงทนต่อแรงระเบิดและอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การวางผังเรือเน้นความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของลูกเรือ แม้ว่าภายในเราจะไม่สามารถเห็นได้ทุกจุด แต่จากข้อมูลที่เปิดเผยถือได้ว่า CV สิบแปด Fujian คือสุดยอดแห่งเรือบรรทุกเครื่องบินในยุคนี้ การเข้าประจำการของ CV สิบแปด Fujian ในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เพียงแค่การเสริมกำลังรบเท่านั้น แต่ยังเป็นการประกาศถึงศักยภาพด้านวิศวกรรมและอุตสาหกรรมของจีนสู่สายตาชาวโลก เรือบรรทุกลำนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเองในด้านเทคโนโลยีชั้นสูง และยังสะท้อนภาพลักษณ์ของจีนในฐานะมหาอำนาจทางทะเลที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ที่ให้ทั้งข้อมูลเชิงลึก รายละเอียดจริงและมุมมองจากสายตาคนรักเทคโนโลยี อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Auto Canter เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์แห่งอนาคตยานพาหนะพิเศษและการรีวิวเทคโนโลยีทางการทหารแบบเจาะลึกจากทั่วโลก